น้ำมาแล้วหูมาแล้
ไอ้
ไม่ได้
ว
เอ้ยขาหลุด
มาแล้วพี่กิตไปแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
ทำไมกันอะ
เดี๋ยวตอนนี้เกดกับขวัญทำอะไรกันขวัญ
โอ้ยเออ คิดว่าไม่พ้นเถอะ
เฮ้ย โอเคค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับเกสอีกแล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ค่ะวันนี้เกสมีแขกรับเชิญด้วยแนะนำตัวกันเลย ใครบ้าง
สวัสดีครับกับผม
เอา
kncrazy ครับ
สวัสดีครับผมโอเคโอเคค่ะ
โอเคโอเคค่ะ
โอ้ยบักอีกแล้วอ่ะติดหัว
เขาไม่บอกหรอก
เขาไม่บอกหรอก
เออติดติด
เฮ้ย
เธอฝั่งนี้สิเธอเอามาแล้วน้ำ
ตอนนี้เรามาอยู่ในด่านน้ำท่วมเลยนะหนีน้ำท่วมฮะ ซึ่งเกสอยู่คนเดียวเลย
เดี๋ยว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 
อะไรอ่ะ
ไปได้ไหมง่ะ
ขอให้ตรงนั้นร่วงขอให้ตึกนั้นร่วงง่า
แล้วไปไงง่ะเอออยากไปอันนู้นอ่ะอยากไปอันนู้นอ่ะ
ทำไงไม่ได้อยู่ตรงนี้ไง โดดไปสิโดดไปดิ
ไป
เออโดดเลยโดดเลย
มีการดันกันด้วยเอ้า
โดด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 ไปโดด
เฮ้ยผ่าน
เออรอดอ่ะวู้ฮู้
โคตรเสียว
นี่ไง
บันไดโอ้ยต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว
แม่พี่รู้ว่าเกสขึ้นตรงนั้น
ต้องรีบแล้ว
เอ้ยรอด้วยว้าก็ด้วย
ไว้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 
เย้ไปด้วย
ไม่
ว้า
โอ้ยแต่ตรงนี้มันจะเสียวมาก
มาแล้ว
เพราะมันสูง
น้ำมาแล้วหูมาแล้ว
ไม่ได้
เอ้ยขาหลุด
มาแล้วพี่กิตไปแล้ว
ไม่เหลือที่เขามั่ง
ว้า
เอาล่วง
ว เฮ้ยรอดรอดรอดอยู่ไหนกันน่ะ
อยู่บนหอคอย
อยู่ข้างบน
ไหนวะ โอ้
ไหนก็
หนึ่ง
โหอยู่
จะถล่ม
หอคอย
สูง
ไปแล้วเนี่ย
กำลังจะ
มากอะ
กำลังจะถล่มไปแล้วเนี่ย
เอ้ยจะบอกว่ารากฐานเริ่มโค่นละ <laughs> ม
เฮ้ย
โอเค
า
ตายเฉยอ่ะ
เย่เย่ มัน
อุ้ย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 พังพังพัง
ไม่ ไม่ ไม่
บอกแล้วอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวกินข้าวรอ
เขาพังกันอ่ะอุ้ยทำไมของเรามัน
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
นิ่งจัง
ดูของหวังดิ
เกือบเกือบเกือบ
โอ้ยหวาดเสียว
โอ้ยสบายจุงเมื่อกี้ยืนบนหลุมศพไม่เอียงเลย
หลุมนี่แข็งโป๊กเลย
หนูอยู่รอดปลอดภัยดีค่ะ
โคตรแย่
เราตายตายแพ็คคู่ด้วย
โคตรแย่
ขวัญรอดไหม
รอดค่ะรอด้
โอ ยแท็กมือ
ทำไมมันไม่โหลด
แท็ก
skin
ไม่ล่วงไม่ล่วงตรงนี้ไม่ร่วง
สกินหายหมดเลยดูนี่โดนล้าง
ตัวขาวจั๊วเลย
อึบ มา
เย่
เย้
ดูเลย อะไรวะ
เฮ้ยพี่ขวัญแซงอ่ะเอ้ยู
ยูฮ
แน่นอ
เฮ้ยฟาร์ม
ฟาร์ม
น
ฟาร์ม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  มาแล
เฮ้ยเรา
อุ๊ย
เป็นตัวเขียวขาว
้ว
บ้านนี้มันด้านนี้มัน
อ่ะ
ปลอดภัยบ้านเนี้ยปลอดภัย
ปลอดภัยไหมเนี่ย
เฮ้ยทำไมเป็นตัวขาวๆอ่ะ
จริงจัง
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยเหยียบพุตตี้
กินไม่โหลด
ไม่มีทุกคน
แสดงว่าด่านที่แล้วเนี่ยตายกันเพียบเลยนะคะตัวเลยไม่รีขึ้นมา
ใช่ค่ะ
พี่กิต
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อยู่บ้านเนี่ย
กับ พีฆ่าตัวตายเลยอีกรอบนึง
ไม่
เดี๋ยวค่อยฆ่าตัวตายตอนนี้
เป็นตัวขาวนี่แหละดีแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไปลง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 
อย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
ว้าวอยู่อันนี้ปลอดภัยว่ะ
เฮ้ยไปอยู่ด้วย
ไปเลยพี่ไปไปไป ที่ขอให้มันล้ม
มันนิ่งอ่ะ
ของเราเนี่ยมันเริ่มละ
เฮ้ยดู
อันนู้นอันนู้นน่ะน่าจะล้ม้อ๋อไม่ล้ม
โอ เฮ้ยฆ่าตัวตายนี่แหละตอนนี้แหละตอนชนะนี่แหละ
ไป
บานานา
อ๋อ
เฮ้ยไม่นะไม่
พี่กิตเอาอีกแล้วเนี่ยเอาอีกแล้วเนี่ย
อุ้ยน้ำมา น้ำมาปลากินมด
โอ้ขวัญระวังนะ
ได้สิมันสั่นคลืนคลืนมาก
สั่นแล้ว
<laughs> ทำยังไง มันกระโดดออกไปได้หรือไม่โอ้ยไม่เอาอันตราย
เฮ้ย มีคนล้มชูชีพด้วย
นั่นน่ะสิ
อันตรายอันตราย
เดี๋ยวก็รอดเดี๋ยวก็รอดอีกนิด
ยังรอดอยู่
โอเคโอเค
โอเค
อู้หู ผู้ชายเขาตายกันอีกแล้วอ่ะ
ใช่กากจุงเบยอ้าวพี่ไปไหนอะ
อืม อยู่ข้างบน
อ๋อเดี๋ยวพี่มาอีกที ฟาร์มฟาร์เมอร์ฟาร์เมอร์
ว้าว ได้เดี๋ยวคราวนี้จะแกล้งพี่ขวัญ
ฟาร์เมอร์ฟาร์เมอร์อย่ามายุ่งกับเรานะ อะไรล่ะอุ๊ยใครแย่งเราปีนขึ้นมาโดนตบ
อ๋อ
แล้วคนต้นไม้รอดเหรอ้
เอ ยประสาทอุ้ยสั่นสัตว์อ้า
รอดค่ะ เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่
อุ้ยไม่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 
อย่าเลย ประสาทประสาทไม่ประสาทอย่า รอดแล้ว
โอ้
โอเค
เขาเรียกว่ากรรมตามทันนะพี่กิต
เออ
เฮ้ยเคซี่ขึ้นที่หนึ่งแล้วอะ
เออว่า
ผมแสดงว่ารอดบ่อย
รอดอ่ะ โอ้โห
เอ้ย
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยด่านอะไรด่านนี้
ต้องแกล้งนะลุม
ไม่เอา
เอาใครตายมาถึงใครตายเลยเนี่ย
ไม่เอาไม่แกล้งเด็ก
แสดงว่ากดคลีไงลี
อย่าแกล้งเด็กอย่าแกล้งเด็ก
โอ้โห
นี่เธอมันขึ้น
โอ้โห
นายขึ้นไปอยู่ได้อย่างไรเดี๋ยวบนนั้นน่ะ
นี่มันขึ้นตรงนี้
นายต้องกระโดดขึ้นไปเหรอไม่เอา
จะดีเหรอเดี๋ยวก็ล่วงไปหรอก
เราเสียว
นี่
เดี๋ยวตก
น้ำมาแล้ว
เธอไหม เราขึ้นมาแล้วนะ
เดี๋ยวตกน้ำไม่เอา
น้ำมาแล้ว เรามาทำให้มันพังกันเดี๋ยวา
น้ำมาไป
เอาทำงี้ได้ด้วยเหรออ๋อนี่พังเหรอโอเคได้เลย
อือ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 
เออ
มันมีล่มมา
อุ้ย
ขึ้นมา
พังจริง
โอ้ว้า
ลงมาดิแป๊บ อ๋อฮ่าฮ่า
รอด้วยรอด้วย
รอด รอด
โอ้ยรอดอ่ะ
รอดรอดปลอดภัย
อยู่ไหนดีนะอยู่นี่ดีกว่า เปลี่ยนที่มั่งเปลี่ยนที่มั่ง
อยู่ด้วย
มาเลย
เฮ้ยไปด้ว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 ย
อะไรอะไรอะอะไร
อ้าวกดผิด
อันนี้ดีกว่า
ปั่นแล้ว
เคแยกกลุ่มวะโดดมาทำไม
เอาตามเอา อยู่ดีไม่ว่าดีแต่ตามมาเฉย
ไม่ทัน
เอ้ยเอาไงวะ
โดดมาทำไม
โดดไปปราสาทแล้วไปปราสาทแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว
ตรงนี้แหละ
เฮ้ยปราสาทพังปราสาทพัง
โอ้ย
ตรงนี้แหละ
นู่นนู่น
มั่นคงตรงเนี้ย
เสียงพูดต้องหล่น
ไม่หล่น
แน่นหนาตรงเนี้ยเขาแน่นหนาแน่นหนาเรียบร้อยเย
โอ้
เอาพี่ขวัญไป้ถ่วงน้ำหนัก
โอ้ย
เฮ้ยมันเหลือขาเดียวดูนี่นั่นเหลือขาเดียวอะ
พอทอเธอ
ไหน
ไหน
เฮ้ยมันเดินไงอ่ะ
น่าสงสารเขานะ
เหลือขาเดียว
น่ารัก ตามอีกแล้วนะคะ
รู้ทัน อุ้ยอีบ้า เลิกเดี๋ยวนี้เลิกเดี๋ยวนี้เลิกเลิก สงบสติอารมณ์ลูก
เออเอ๊ะ
โอ้ยทำไมบนบ้านนั้นมันช่าง
เออเออเออ
เออ
เออ
นิ่งสงบ
โอ้ย
เรียบร้อย
เอาไม่เหลือไปมาเหลือ4 คน
เขาง่วงกันแล้วเขาง่วงกันแล้ว
เฮ้ย
ตอนนี้มันตี 5แล้วตี 5
ตี 5ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่
ด่านนี้
ตีห้าตีห้า
ไปดูดีกว่า
ตรงนี้รอดเหรอ
ใช่ใช่ตรงนี้รอด
อันนี้ขึ้นยังไง
นี่ก็รอดนะ
นี่รอดไหม
อันนั้นไม่รอดอ่ะพี่กิต
เฮ้ยรอดดิพี่เห็นคนยืนอยู่ตรงนี้
จริงเหรอ จัดไป
อุ้ยอุ้ยมาแล้วโอเคเราจะตายไปพร้อมกัน
ผมนี่เสียวขาเลย
<laughs>
โอ้ยอันเนี้ยเกมนี้มันเริ่มง่ายแล้วอันไหนที่มันน่าจะล้มมันจะไม่ล้ม
โอเค
จริงปะ
ใช่
แล้วถ้ามันล้มอ่ะ
ล้มก็ตายไง
ขอบคุณค่ะ เอ้ยนี่ไม่ดูมีอะไรสั่นเครือนเลย
เนาะไม่สั่นสักอันเลย
น้ำหนักไม่พอ
ไปตรงนู้นดีไหมน่าจะล่วง
มาแล้วนะน้ำมาแล้วนะ น้ำมาแล้วน้ำมา
เอ้ยทันไหมเนี่ย ตายไปสอง
ไม่ทันว่ะ ไม่ทัน
ตายไปสองครับ
เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี
เราจะโดดไปตรงนู้นดีไหม
พังแน่อันนู้น
โดด
เราจะโดดไปตรงนู้นดีไหมดีเหรอ
ไม่รู้พี่โดดมาก่อน
มันก็พังตรงนั้นอ่ะ
อยู่หลายคนของยิ่งพังเยอะ
เกิดเลย
ขวัญใจเย็นดิ
เฮ้ยเดี๋ยวหนูโกรธกลับแป๊บ
เอ้ย
โอ้โห
เก๊เก๊
เฮ้ยรอดเอ้ย
ขวานที่นักใส่น้ำ
รอดได้ไงวะ
ยังรอด
ขวานอยู่ไหน
พีไปแน่นอน
เฮ้ยดู
อยากไปหอดูดาว อันนี้ขึ้นไงอะคะ
โดดขึ้นไปเลยโดดขึ้นไปเลย
ไม่ขึ้นอะ
โดดขึ้นไปจึ๊บ
อุดะ อย่ามาแย่งหนูอยู่จะอยู่ไม่ถึงอะ
โดดขึ้นไปโดดขึ้นไปนั่นนะพี่อย่าโผล่ขึ้นไปแล้วนะ
ตรงนี้ก็ได้ เอออยู่ไปเลยพีตรงนี้พ้นป่าวะ
อย่าโผล่พี่อย่าโผล่พี่ได้ไหม
อย่าพี่ล่วง
เอออย่าโผล่พี่อีกรอบนึง เป็นแบบว่าซ้อนสาม
อย่างโหดอะ
เฮ้ยนั่น The Mask หน้ากากเทวดา
ไอ้เคอย่ามา ออกไป
โอ้โหทำไมพีระมิดดูไม่ค่อยแข็งแรง
<laughs>
โอ้ย เดินไปเดินมาแล้วกันโอ้
เกตหล่นไปพี่เกตหล่นไป
พังพัง
ถ้ายืนหลายคนมันจะหนักพอมันหนักแล้วมันก็จะร่วง
น้ำหนักเกิน
<laughs> หนักเกิน โอ้ย
เยี่ยม
โอเค
เนี่ยพอจะเลิกปุ๊บมาด่านใหม่มา
นั่นน่ะสิ
เย้
เย่ เย่เฮ เย่เฮ
กลับไปด่านเดิมแก
เฮ
เอาไง
โอเคโอเค มา
ไหนไหนไหน อืม นี่ไม่รอดสายตา
ไปแล้วเดี๋ยวลาก่อนดีกว่า
อุ้ย ขึ้นตรงนี้ไม่ได้อ่ะ
กิจจัดเลยพี่กิต
ฮะ
ลาเลย
ก็ตอนนี้นะฮะก็ไอ้ใครดันกูเนี่ย ไอ้บ้ากูก็ยืนอยู่เฉยๆกับมันตาจะตายก็มาดันอีก โอ้ยก็สรุปก็นะก็จบกันไปสำหรับ Roblox ด่านนี้นะแม่
<laughs>
เฮ้ยดันกูตายตอนจบเลยนะ ก็ขอบคุณ
พี่กิตอยู่บนหัว
ไม่อยู่บนหัวพี่อยู่ตรงนี้ตรงไอ้อะไรวะ
อยู่บนหัวหนูเนี่ย
หลุมศพ อ๋อ
เย้
โอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บมาเรามาเวสต์แลนด์กันอีกครั้งสุดท้ายดีกว่า ฮึบ ไปไหนดีวะ
เมื่อกี้ใครเอาน้ำลายมา <laughs> โดนแก้มวะ
ขออยู่คนเดียวไม่ยุ่งกับใคร
อยู่บนหัวกันไหมอะ
เฮ้ยเสียวเฮ้ยมาแล้วเหรอ
ไม่ ขออยู่คนเดียวไม่ยุ่งกับใคร
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่
มาแยะมาแยะ
เบียดเบียด
มาแยะ มาแยะ
เอาล่วงด้วยล่วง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 
ไม่ ไม่ อะเฮือโดนผีแกล้ง
เป้าหมายสำเร็จแล้ว ต้องคาด